สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนสัญลักษณ์โครเชต์นะคะ ก็คือสัญลักษณ์นี้นะคะ สัญลักษณ์ตัว M นะคะ สัญลักษณ์ในผังลายเป็นแบบนี้นะคะ จะใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะคะ ในผังลายนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ตัว M นี้ก็คือถอดแบบออกมาจากผังลายนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็คือ three single crochet together นะคะ ตัวย่อก็คือ เอส ซี สาม ที โอ จี นะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือคอทอสามครั้งรวบห่วงพร้อมกัน ตัวย่อก็คือสามคอทอรวบนะคะ คอทอก็คือ x ใช่ไหมคะ ก็หมายถึงเราจะรวบ x สามหลักนะคะ เข้าด้วยกันให้เหลือหนึ่งหลัก ในคลิปก่อนใช่ไหมคะ เราเรียนตัว W ไปใช่ไหมคะ ตัว W ก็คือ x สามครั้งในหลักเดียวกันใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน M ก็คือตัว x นะคะสามหลักนะคะ เราจะรวบให้เหลือหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งมันก็จะตรงกันข้ามกับตัว W นะคะ เราจะใช้ตัว M แทนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการถักทำยังไงนะคะวิธีการถัก M นะคะ ก็คือทำแบบนี้นะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาอีก แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาอีก เราจะได้สี่ห่วงนะคะ อยู่บนเข็มนะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งสี่ห่วงนั้นนะคะ นี่ค่ะเป็นการรวบนะคะ เป็นการรวบสามหลักนะคะ ให้เหลือหลักเดียวนะคะ เราลองทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา เราจะแทงเข็มลงไปนะคะ ก็คือสามครั้งใช่ไหมคะ ก็คือสามหลักนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มนะคะ ก็จะเป็นการรวบหลักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะทำให้งานเราแคบนะคะ เข้าหากันคือชิดกันเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันลดหลักลงไปเยอะใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เรามาดูการถักบนก้นหอยกันเลยนะคะ วิธีการ ถักตัว M นะคะ บนก้นหอยก็เหมือนกันค่ะ ก็คือนี่เป็นหลักมันนะคะ เราก็จะแทงเข็มลงไป ในหลัก หลักถักไปนะคะ หลัก หลักถัดไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา อันนี้เป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักที่สอง เกี่ยวไหมขึ้นมา แทงเข็มลงไปในหลักที่สาม เกี่ยวไหมขึ้นมา เราจะได้สี่ห่วงอยู่บนเข็มนะคะ แล้วเราก็รวบนะคะทีนี้ เกี่ยวไหม แล้วก็ ดึงผ่านนะคะ ดึงลอดทั้งสี่ห่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นการรวบนะคะ รวบสามหลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ เราลองทำอีกครั้งนะคะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา นี่ค่ะ เกี่ยวไหมลอดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ตัว M นะคะ ก็คือรวบสามหลักนะคะ มันก็จะทำให้ชิ้นงานของเรานะคะ แคบลงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้การสอนถักตัว M ก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชมคลิปถัดๆไปนะคะ ส่วนวันนี้ไปละค่ะ